ตัวนี้เป็น มอเตอร์ตัวใหม่นะครับ ที่สั่งซื้อมานะครับ นี่เป็น วิธีการต่อนะครับ ของมอเตอร์ จะมีเหลืองแดงน้ำเงินครับ ของเครื่องซักผ้าจะเป็นแดงน้ำเงินขาวเขาให้ต่อสลับกันทุกสีเลยนะ สำหรับ ตัววิธีการต่อนะครับการต่อสาย เหลืองแดงนะครับแดงน้ำเงินแล้วก็ขาวน้ำเงิน เรามาดูมอเตอร์ตัวใหม่นะครับ ครับ หน้าตาประมาณนี้ จะมี สายน้ำเงินนะครับของ มอเตอร์ตัวใหม่นะครับน้ำเงินเหลืองแล้วก็แดง สอดเพลามา เพลาขนาด สิบสี่มิลนะครับน่าจะเป็นสิบสี่มิล อันนี้เป็นสเปค ของมอเตอร์นะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าวัตต์นะครับ หนึ่งจุดสามห้า แอมป์นะครับ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ นะครับเป็นคางหมูแบบนี้นะครับ แล้วผมจะลองมาวัด ตัวโอห์มดูนะครับว่าค่าค่าเดิมเท่าไหร่นะครับค่าที่ เป็นมอเตอร์ตัวใหม่นะครับมันจะใช้ค่าเท่าไหร่นะครับหน่วยวัดจากสามเส้นนี้นะครับ จะดูอุปกรณ์ที่แถม ซื้ออีกมาด้วยนะครับจะเป็นลูกยางครับลูกยางภายในของ ของเอ่อ ถังปั่นครับ นะครับ ยางยางถังปั่น ยาง ครับ ยางถังปั่นครับ นะครับ เป็นยางถังปั่นแห้งครับ ครับ ลองมาวัดไฟดูนะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณห้าโมงครับอาจจะมืดนะ ของ มอเตอร์นะครับตัวใหม่นะครับเหลืองแดงน้ำเงินนะครับผมจะวัดเหลืองกับแดงก่อนนะครับ หกสิบสองจุดหนึ่งครับนี่ครับ ค่าตัวนี้นะครับ หกสิบสองจุดหนึ่งครับ เหลืองแดงครับ ต่อไปเป็นเหลืองน้ำเงินนะครับ สามสิบสามสิบเอ็ด จุดสามนะครับ เหลืองน้ำเงินสามสิบเอ็ดจุดสาม ไปเป็นน้ำเงินแดงนะครับ ประมาณ สามสิบสองนะครับ สาม สามสิบเอ็ดจุดเก้าสามสิบสอง ตอนนี้ก็เดี๋ยว จะประกอบแล้วนะครับ ผม นี่ครับ มอเตอร์ ปั่นแห้งนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าวัตต์ หนึ่งจุดสามห้าแอมป์นะครับ ผมจะประกอบเข้าตัวนี้นะครับ จุดนี้นะครับที่ที่มันเสียนะครับ ก็ซื้อใหม่เลยครับ หกร้อยกว่าบาทนะครับ ไม่แพงมากนะครับ นี่เป็นมอเตอร์ซักนะครับ มอเตอร์ซักก็ เป็นมอเตอร์หนึ่งร้อยยี่สิบวัตต์นะครับ หนึ่งจุดสองห้า แอมป์นะครับ สายเดิมของเขานี่ก็เป็นนี่นะครับน้ำเงินครับ น้ำเงินแล้วก็แดงนะครับ แดง แดงอยู่ไหนแดงก็เนี่ยฮะตัดออกมานะครับ แล้วก็เป็นเส้นสีขาวนะครับ เส้นสีขาว เส้นนี้นะครับ เส้นนี้อยู่ด้านในผมห่อไว้แล้วก็พัน ปลายสายไว้เป็นเส้นสีขาวนะครับ เป็นของ ถังปั่นแห้งนะครับ ก็จะมีแดงน้ำเงินขาวนะครับสามเส้นเช่นกันนะครับ แต่ว่า ของมอเตอร์ตัวใหม่ก็ต่อสลับสีกันหมดเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาต่อกัน ตัวนี้คือ มอเตอร์ทั้งสองตัวนะครับ ตัวใหม่กับตัวเก่าที่ผมจะเปลี่ยนนะครับ เปรียบเทียบทั้งสองตัวนะครับอันนี้ทางขวาก็ตัวใหม่นะครับ ซ้ายก็เก่านะครับ ก็ ของตัวเก่าจะเป็น สีน้ำเงินแดงขาวนะครับ ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ก็จะเป็นน้ำเงินแดงเหลืองนะครับ สีจะต่างกันนะครับ ก็เขาให้ต่อสลับสีกันทั้งหมดเลยนะครับ ตาม ที่เขา บอกนะครับตัวนี้นะครับ ตอนผมฉีกมันจะขาดนิดหน่อย <laughs> นิดนึงนะฮะ นะครับ วิธีการต่อสายนะครับ ของมอเตอร์นะครับ เหลืองเข้าแดงนะครับ แดงเข้าน้ำเงิน น้ำเงินเข้าขาว ครับ โอเคครับ ก็ผมซ่อมมาแล้วนะครับ รอบหนึ่งของ มอเตอร์ตัวเก่านะครับ มอเตอร์ตัวเก่าจะเป็นของ นี่นะครับ ซัมซุง จะกลับหัวนิดนึง ครับ นะครับ Samsung ดับเบิลยู เอส เอส ศูนย์ แปด ศูนย์ ดับเบิลยู ที วี เอช นะฮะ สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับ ใช้คาปาเจ็ดไมโครฟารัดนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ได้ระบุจำนวนวัตต์ไว้นะฮะ ระบุ ระบุแค่รุ่นไว้นะครับ แล้วก็ แรงดันไฟฟ้านะครับ ขนาดเท่าไหร่แค่นั้นเองนะครับ ส่วนรุ่นนี้ก็จะระบุไว้ทั้งหมดนะครับ ครับ Y วาย จี นะครับ ขีดหนึ่งสามห้า spin motor นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบห้า วัตต์ หนึ่งจุดสามห้า แอมป์นะครับ ประมาณนี้ อันนี้เขาก็เขียน วงจรมาด้วยนะครับ เป็นไดอะแกรม แต่ของ Samsung ไม่มีนะครับ เอ่อ บูชตัวด้านบนนี่จะเป็น สิบสี่ มิลนะครับ เข้ากับตัว ถังปั่นแห้งนะครับ แต่ตัวล่างน่าจะเป็น สิบสอง มิล เท่ากับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็น สิบสอง มิล เดี๋ยวผมจะถอดบูชตัวนี้เพื่อที่จะประกอบกับ ตัวนี้นะครับ พร้อมกับตัวสปริง แล้วก็ ตัวสลิงตัวนี้นะครับ ล็อกครับ โอเคครับ มีสกรูสายกาวนะครับ คันสายกาวเข้ากับ ตัว จุดที่เขา มาร์กไว้ครับตรงนี้ จุดนี้นะครับ ตัวนี้พันสายเรียบร้อยนะครับ แต่ว่ายังไม่ได้บัดกรีแล้วก็พันด้วยเทปพันสายไฟนะครับ นี่ครับจากที่ตาม ตารางที่เขาบอกนะครับ เหลืองต่อแดงนี่นะครับ เหลืองของมอเตอร์ตัวใหม่นะครับ เหลืองต่อแดงครับ นะครับ ของเก่านี่จะปลายสายจะจะมี แบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีหมวกนี่ครับ หมวกย้ำ ปลายสายตัวนี้จะเข้าแคปนะครับ แคปขนาด หกไมโครฟารัดนะครับ ตาม nameplate ตรงนี้นะครับ มองเห็นไหมหกไมโครฟารัดครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ครับขนาด หกไมโครฟารัดนะครับ ก็จะต่อเข้าครับ เส้นสีเหลืองนะครับที่มาเข้ากับแดงของเครื่องนะครับ ซักผ้านะครับ จริงๆก็จะเข้าเหลืองนั่นแหละครับแต่ว่ามันออก ต่อกับสีแดงของเครื่องซักผ้าก็จะเป็นสีแดงนะครับ ส่วน ตัวแดงของเครื่องซักผ้านะครับ เอาโทษทีครับ ส่วนแดงนะครับ แดงของมอเตอร์ตัวใหม่ตัวนี้นะครับเส้นแดงนะครับต่อเข้ากับน้ำเงินของเครื่องซักผ้านะครับ ตัวนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ สุดปลายสายนะครับอีกเส้นหนึ่งครับก็จะมีบวกย้ำเหมือนกัน นะครับปลายสายตัวนี้ก็จะเข้าแคป อีกเส้นหนึ่งนะครับ สรุปแล้วก็จะเป็นแดงกับน้ำเงินเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าปลายสายเป็นของเครื่องซักผ้าแต่ถ้า เป็นมอเตอร์ใหม่เนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเส้น เหลืองกับแดงนะครับที่เข้าแคป นะครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าออกปลายสายเป็นสีแดงกับน้ำเงินนะครับ สองเส้นนี้นะครับ ถ้าตามเพจนะครับก็จะเห็นนะครับไดอะแกรมนะครับ ถ้าได้ถ้าใครดูไม่เป็นไม่เป็นไรนะครับ นะครับไดอะแกรมจะเขียนไว้ว่า นะครับ yellow red แล้วก็ blue นะครับ yellow อยู่ข้างบนนะครับ แล้วก็ red นะครับจะเห็นตัว C นะครับที่เป็นสัญลักษณ์ของคาปาซิเตอร์นะครับ ก็คือเหลืองกับแดงของ มอเตอร์ตัวใหม่นั่นแหละฮะที่ จะต้อง ต่อเข้า cap นะครับ ส่วน blue ก็เป็น สายไฟนะครับเป็นลายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะ ปัดกีสายก่อนนะครับ ครับประกอบถังไปเรียบร้อยนะครับ ทางตัวนี้ก็จะติดเบรกนะครับ หมุนไม่ได้นะครับ ก็หมุนได้นิดหน่อยนะครับ แต่จะฝืดๆหน่อยนิดนึงนะครับ เพราะว่าติดเบรก เราต้องเอาฝานี้ลงนะครับ โอเค ผมติดตั้ง ตัวถังเรียบร้อยนะครับ กับลูกยางลูกใหม่นะครับ ที่ผมเอาให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปนะครับ นี่คือ ลูกยางที่เปลี่ยนไปนะครับ ของเก่านี่จะเป็นแบบขาล็อกนะครับ ครับหกตัวครับ แต่ของใหม่จะเป็นเกลียวนะครับ เกลียวเป็นเกลียวซ้ายนะครับ นะครับลูกยางตัวเก่านะครับ ทางที่ดีทำถ้าเปลี่ยนก็ ก็สั่งซื้อลูกยางมาด้วยนะครับ น่าจะไม่แพงนะครับ น่าจะแค่หนึ่งร้อยบาทนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่เปลี่ยนเนี่ยของผมเนี่ยดูนะ ตัว oil seal นะครับ oil seal มัน ขาดแล้วนะครับ สปริงมัน เด้งออกจากร่องออกมาแล้วนะ ก็เสี่ยงต่อการรั่วไปถึงมอเตอร์ได้นะฮะ ก็ทางที่ดีก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ ตอนที่เปลี่ยนนะครับก็ต้อง อ่าบอกนิดนะต้องทาจระบีตรงตรงแกน ของตัวถังปั่นไว้นะครับ ถังปั่นจะมีแกนอยู่ด้านล่างเป็นแกนเหล็กนะครับ ทาจระบีทั้งแกนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ด้วยก็ดีนะฮะของตัว oil seal ด้วยก็ดีนะครับ ก็ จะได้ แกนกับตัว ซีลจะไม่เสียจะได้ไม่เสียดสีกันมากนะครับ ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของลูกยางได้ดีนะครับ ประกอบไปแล้วนะครับ เรียบร้อย เป็นเกลียวซ้ายนะครับ นะครับ ปอกนะครับ ปอกก็เป็นปอกเดิมนะครับ ส่วนจานเบรกก็เป็นของของเดิมหมดเลยนะครับ จานเบรกแล้วก็สายเบรกตรงนี้นะครับ สายเบรกตรงนี้ก็ เป็นของเดิมหมดเลยนะครับ แล้วก็รื้อออกจาก ตัวมอเตอร์ตัวเก่านะครับ ต้องบอกก่อนว่ารื้อยากนิดนึงนะครับ ต้องอาจจะต้องใช้ตัวปากกาในการดึงปอกเหล็กตัวนี้ออกนะครับ เพราะว่า มันจะมีตัว เป็นเอ่อน่าจะเป็นซูเปอร์ลีนนะครับ เป็นแมทซูเปอร์ลีนพวก เอ็ม ซี ไนลอนพวกนี้นะครับ เป็นสีขาวนะครับ จะสวมเข้ากับเพลาตัวเก่านะครับ แล้วก็ปอกสีดำตัวนี้นะครับ ตัวสีดำตัวนี้ที่มี วงกลมเรียบๆตรงนี้นะครับ จะสวมเข้าไปอีกทีนึงนะครับ ครึ่งหนึ่งนะครับ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งก็จะเป็นของถังปั่น นะครับ ถังปั่นก็จะมีเพลาสวมเข้าไปนะครับ แล้วก็จะยึดนะครับ สกรูสองตัวนี้ครับ ซ้ายขวาครับ ยึด ยันเพลาของ เอ่อยึดยันเพลาของมอเตอร์นะครับไว้ครับซ้ายขวานะครับ เป็นน่าจะเป็น เอ็ม แปด นะครับ ยึดยึดไว้เพื่อไม่ ให้มันสลิปนะครับได้นะครับก็เพลาของมอเตอร์นะครับจะ ทำการ เจียบ่ามาด้วยนะครับเจียบ่าสองฝั่งเพื่อที่จะ สามารถยึดแล้วก็ ยึดสกรูให้มันแน่นได้นะครับ ก็คือสกรูเนี่ยเวลาขันเข้าไปก็จะไปค้ำตัวบ่าพอดี ก็จะทำให้ เพลากับถังปั่นหมุนนะครับจะไม่เกิดการสลิปนะครับ แล้วก็จะมีตัวบนอีกตัวหนึ่งนะครับ ยึดถังปั่นนะครับ จะมองเห็นไหมนะครับโอเค นะครับจะสังเกตว่าตัว เพลานะครับ นะครับ จะ เจียบ่าไว้นะครับ นะครับโอเคนี่คือตัวเก่านะครับ ส่วนฐานมอเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับฐานมอเตอร์นะครับ สามตัวนะครับแล้วอยู่ด้านหลังด้วยตัวนี้นะครับ ฐานมอเตอร์นะครับสามตัวแล้วก็ อยู่ด้านหลังด้วยนะครับตัวหนึ่งนะครับก็ขันให้แน่นนะครับ ขันให้แน่นก่อนก็คือตัวนี้นะครับ ผมจะขันฐานมอเตอร์ให้แน่นก่อน แล้วก็ทำการ test นะครับ หัวเฉียก็จะใช้ตัวนี้นะครับผมก็จะใช้บล็อกตัวเล็กนะครับ ต่อด้ามสั้นนะครับแล้วก็หัวก็เป็นไขควงตัวนี้นะครับ ใครไม่มีก็ใช้เป็นไขควงด้ามสั้นก็ได้นะครับแต่ว่าอาจจะ หายากนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมจะขัดฐานให้เรียบร้อยก่อนนะครับ